มาแล้วลูกสาวมาแล้ว ไหนลูก
สองร้อยห้าสิบ
เป็นไหนลูกแม่บริมานั่งรู้สึกยังไง
ห้าแล้วก็เก้า
บ่กล้า
สาม
ซื้อนมมาสักเพื่อนแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขนมคนละห่อ
สาม
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง ไปธนาคารมา
สบายดีปะลุง
ไปธนาคารมาพี่น้องกับเอ่อเจ้าอ้วนเนาะเจ้าอ้วนเนาะก็ รอถาโดนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วที่นี่คิวก็หลายพี่น้องเอ้ย ไก่มารับเงินเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
นี่ มารับเงินอ่าให้เนาะเอ่อทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะทางเมืองนอก ทางผู้ใหญ่เพิ่นทางเมืองนอกอ่าเพิ่นได้ฝากมาซอยเรืออ่า ครอบครัวของโจโจ้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาสิไปแลกเงินเนาะแล้วก็เพิ่นให้เฮา ใส่น้ำมันน้ำเนาะเต็มถังเลยเพิ่นว่า เพิ่นให้เฮาใส่เต็มถังเลยเพิ่นว่า จังไปมาไปใส่ก็จังสะดวกเรามันจังสบายใจเราอะ เฮาก็สิไปแลกเงินแล้วก็จังสิไปใส่น้ำมันเนาะแล้วก็สิเมื่อบ้านบัดนี้
ทับสมี
เออไปหาซัมมี่มานำพี่น้อง เฮาสิเมื่อกับเอ่อลูกมื้อนี้ ไก่มากับลูกส่วนดาวเรื่องบ่ได้เมื่อพี่น้องดาวเรื่องเอ่อเพิ่นขายเครื่องเนาะ อยู่อยู่ห้างคือเก่าพี่น้องเอ้ยยากเนาะจักสิเฮ็ดอะไร ไก่ก็ ยากคือกันพี่น้องแต่จำเป็นเนาะแบบว่าเพิ่นก็ผู้ท่านผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ช่วยเหลือนำเนาะ อ่าเงินนี่เนาะก็บ่ได้มีแต่ส่วนนี้เด้อพี่น้องเด้อก็สิมีท่านผู้ใหญ่เพิ่นอีกทางประเทศไทยอีกเนาะ อ่าเป็นจำนวนห้าร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่ไก่ยังบ่ทันได้กดมาเนาะพี่น้อง อ่าเดี๋ยวไก่ก็เมื่อฮอดเรือนจังไก่ยังสิกดเอาเนาะ เด้อพี่น้องไก่ก็ได้แลกเงินมาเนาะพี่น้องเนาะ ได้สามพันฟองพี่น้องร้อยหนึ่งนะ ร้อยดอลลาร์เนาะอ่านี่เด้อพี่น้อง แล้วไก่ก็สิไปเติมน้ำมันเนาะพี่น้องบัดนี้ เติมน้ำมันเต็มถังบ่สิเท่าไรพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเอาเงินส่วนนี้เนาะไปช่วยเหลือครอบครัวโจโจ้พี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาก็ได้ออกมาจากปั๊มน้ำมันเลยเรียบร้อยพี่น้อง เอาสิเดินทางไปรับเอ่อลูกสาวเนาะซัมมี่เนาะพี่น้องวันนี้ เมื่อกันสามคนสามพ่อลูกวันนี้พี่น้องเอ้ย เดินทางสามคนวันนี้อันบ่จำเป็นกับไก่ก็สิบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่จำเป็นอีหลีเนาะ มันบ่เมื่อจักสิไผสิซอยบ่พี่น้องเอ้ย แต่ก็จักสิพึ่งพาอาศัยไผครอบครัวก็ ยากลำบากเดะพี่น้อง ป้าหน้าคือดำแท้นี่ มาแล้วลูกสาวมาแล้ว ไหนลูก
สองข่อย เอาของเขาคือว่าสีนั้น
สวัสดีครับลุงเนาะ
สบายดีปะลุง สบายดีค่ะ เจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบห้าเอ็ดขอสีนั้นหนึ่งมันยังเหลือห้าสิบ
เป็นไงลูกแม่บ่ได้มานำรู้สึกจั่งใด
ให้แล้วก็กล้า
บ่กล้า เดี๋ยว
อ้วนอยู่แล้วแต่ของเรา
พอซื้อนมมาให้แพ็คหนึ่งเจ้า ซื้อนมมาให้เพิ่นแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขนมคนละห่อ
สาม สี่ สี่
สมีบ่กล้าเพิ่นว่า
หอยไว้แท้
คนละห่อลูก
จะลาดบอก
อืมเมื่อทางนี้เมื่อทางนั้นบ่ได้รถเฮาต่ำลูก
สี่ เอ็ด สอง
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อ อ่าท่านผู้ใหญ่ใจบุญและก็ ที่อ่าแล้วก็ท่านผู้ชมเนาะที่คอยให้กำลังใจพวกเราเนาะ ส่วนคนใดเนาะที่อยากช่วยแต่เพิ่นได้ช่วยทางกำลังใจเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆคือกันเด้อ อ่า
มาขอที่หน้าทายอยู่ข้างหน้า
กำลังใจก็ยิ่งใหญ่เอ่อคือกันพี่น้องเอ้ยก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะขอให้
เอามาบดนี่เอามาไว้นี่
อย่าปากลูกแล้วเพิ่นพอไว้พรให้เพิ่นก่อน ขอให้ท่าน ผู้ชมเนาะทุกท่านเนาะ อ่าที่หวังดีกับพวกเราเนาะที่จะเอ่อ ยินเอ่อหยังก็ เขาเอิ้นหยังก็เอ่อติดตามเรามาตลอดเออแม่นแหละ ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงเนาะสุผู้สุคนหม่องสุบ่อนเนาะ
หมดละ
ขอให้ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองท่านเนาะ เดี๋ยวขับรถกับพี่น้องอะ หลุมหลายเลย ลูก
มันเจ้าเลยกู้
ไอ้แบงค์ เจ้าสิเมื่อยังลูกเฮาแม่บ่ได้เมื่อย ฮะ
โอ้โห โอ้ยตื่นดิ
ขอให้เมื่อเวียกพี่น้องยังโมโห เมื่อส่งสการเนาะบ้านเฮา
แม่ขอกินเจ้าหนึ่ง บ้า ค่ะ
จะมีเมื่อนี่กินข้าวเปียกอันไม่ยาเนาะลูก จะกินข้าวแล้วเช้านี้ ฮะ
กินแล้ว
กินกับหยังลูก
กินกับขาไก่
อืม
กินขาไก่เบิ้ลเลยขนแสบ บ้า บ้า
เมื่อนี่กินอีกบ่ขาไก่
อ๋อมีเหรอ มีเสือ
ซื้อเอานี่
อยากเอา เอายัง นี่ขนมเอาไว้น้ำจับแน่ แม่เอ๊ะลงก่อนแด
เอาเมื่อรอบนี้พี่น้องมัน บ่ได้ยังเมื่อฝากให้เอ็น
ไม่กินเยอะ
หญ้าทำนี่เลยเพราะว่าเราเรื่องบ่ได้เมื่อนำจักซื้อยังบ่เป็น
นะ
คันเราเรื่องอยู่เมื่อนำยังว่า
ให้กินอันหนึ่งค่อย
เราเรื่องเป็นคนซื้อพี่น้องนะ นี่เพิ่นก็จักมาอยู่ได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นจักมาจักสิขาดแล้วนะ เอาเบิ่งเพิ่นสิเบิ่งคลิปเฮาเพิ่นสิน้อยใจเอาจังแหละ <laughs> เพิ่นจักมาอยู่แต่พอดีเพิ่นก็ยากขายเครื่องเนาะคันแบบ คันมานำก็บ่ได้ขายเครื่องเนาะพี่น้อง
ถ้าอยากนอนได้นะ
แต่ก็ อย่างหนึ่งเฮาก็มี รายจ่ายหลายเนาะคันเฮา เครื่องขายเครื่องมันก็ขาดรายได้เลยพี่น้อง
ไอพ่อจะซื้อบ่
โดยซื้อแพ็คหนึ่งโล
เออตื่นตื่นตาเนสเลย
ม่วนบ่มานอนโรงสีคืนนี้สมี
อืม
ฮะ
ม่วน
ม่วน
มันนอนรับอีกเลย อ้วนนะโคตรเทียม
กินลงไหม กูทีมัน
อ่ะแขวนะฮะก็ออกนะโป่งแหละ
เออแถว
โป่งไม่ไหว
เจ้ายังน้อยนั่นก็บ่งไว้แล้ว
เขานี่คือการที่ออกเขาเจ็บแขวคันเนี่ย แขวต้นแหลมๆนี่
บ่
นี่
เออ
สิออกอ่ะ
นี่ลูกให้มันออกลูก
ออกก็ออกออกกัน มันก็ยังจะฉีดเจ็บ
น้องเอ้ยจังสิว่านะเนาะ ถึงแบบว่า เราก็สิเบิดเวรเบิดกรรมแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็ จัง ไปเนาะพี่น้องเนาะ เราถาลูกสาวเรามาแต่ไทยเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวเรามาแต่ไทยก็ เอ่อ ไปถึงมือสองมือพี่น้องมือที่สอง ก็ เราก็เสีย ตอนเราเสียน่ะใจขาดก็อยู่กันสองคนว่าซะอ่าไก่โทรมาทาอีแม่ อยู่กันแค่สองคนเอง เราเราเว้าว่า คันมึงมาแล้วก็กูสิไปแล้วเพิ่นว่าเราเมื่อยเพิ่นว่าเราเมื่อยเพิ่นว่า หาลูกสาวมา ลูกสาวผมไปทำงานอยู่โคราชพี่น้อง หลายคอมเมนต์เนาะก็มาขอแสดงความเสียใจนำก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่ อ่ามาแสดงความเสียใจแล้วก็ อ่ามาแสดงความ จริงใจเนาะ ใครขออวยพรอวยชัยเนาะให้ทุกท่านเนาะ อ่าสุขภาพแข็งแรงต่อไปเด้อ
อยากนอนน้ำ
พี่น้อง <laughs> พี่น้อง ตาอ้วนของป้าท้องใบ มันเมาโลดพี่น้องเอ้ย ตาอ้วนของป้าท้องใบ <laughs> เป็นเมาโลดพี่น้องเมื่อกี้นะ
ฮะ อยากนอนน้ำ
อ้วกแตกพี่น้องเลย <coughs> จะมีก็เลยเอาน้องจะมีเก่งเด้อจะมีนี่เอาน้องก็เป็น จะมี
หืม
เมื่อกี้นี่ตาอ้วนหักหักไหนหักหลายเยอะจะเห็นเยอะ
บ่
<laughs> โหแนมแล้วเนาะเพิ่นเนาะ อ้วน ใครแน่ลูก
แล้ว
ใครแล้ว เออ เป็นคนขี่เมารถพี่น้องเอ้ย
ฮะ
เป็นแบบว่าบ่ถือกับรถปานใดตาอ้วนนี่ ขี่ใกล้ๆได้อยู่พี่น้องขี่ใกล้นะ เป็นเมารถ เขาสู่บ้านอาจารย์แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้เขา นาโมงนาบ่อเนาะเขานาบ่อนาโมงไป สุดที่รักเฮาเบิ่งกัน คลิปเฮานี่เป็นไงเนาะละวัน ในเรื่องที่เบิ่งคลิปเฮานี่เพิ่นสิคิดได้เนาะบ่ได้มานำเฮานี่ ขอให้เพิ่นขายของดีเนาะขอให้เพิ่นร้านเพิ่นขาย กิจการรุ่งเรืองเนาะก้าวหน้าเรื่อยๆ พี่น้องท่านใด คือกันเนาะที่มีความทุกข์อยู่ก็ขอให้หมดทุกข์เด้อ ถ้าผู้ใดมีความสุขก็ขอให้ มีความสุขต่อไปเนาะ ขอให้เจริญเจริญ ได้ยินข่าวว่า ไทยสิเปิดประเทศอ่ะเด้พี่น้อง เอ่อเดือนแบบพฤศจิกานี่เนาะบ่รู้ว่าจริงหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ลืมถ่ายเนาะ ลืมถ่ายตอนเตาอ้วนนั้น ลงอันอ้วกพี่น้องเอ้ย มัวแต่เอาลูกพี่น้องเอ้ย ไก่เอาเตาอ้วนลงไปอ้วกเมื่อกี้ อ้วกหลายเต๋อแล้วพี่น้องถ้าบ่ได้รับประทานอาหารก็ขออภัยหลายเด้อ ขอประทานโทษหลายๆเนาะ พี่น้องเล่าเลยพี่น้องเลย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่พี่นาพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงมั่งมีเงินทองเมื่อหน้าเด้อ ไก่ก็ได้เข้ากลางบ้านแล้วพี่น้องบัดนี้ เอ่อ ไปมอบเงินก่อนพี่น้อง สิเหลือเท่าไหร่เนาะแล้วก็สิมีท่านผู้ใหญ่ผู้ใดอีกเนาะ เพิ่นได้สมทบทุนมาเนาะ